เฮ็ดหยัง
เห็ดขน
มีตัวแม่เนาะ อันนี้ป่านะนี่เนาะเก็บก็จะมียอดหวายเนาะอันเป็นระเบียบงามๆสบายดีตอนเช้าๆทุกๆท่านทุกคนตอนนี้ Pailinsai ก็อยู่ที่เมืองน้ำทาแขวงหลวงน้ำทาเนาะซึ่งว่ามื้อนี้จะพามาย่างส้มเนาะตลาดกสิกรรมประจำเมืองนี่เนาะว่าจะมีอาหารการกินหลายน้อยส่ำใดมาวางขายอยู่ตลาดแห่งนี้ไปเบิ่งนำกันเลย ตัวนี้จะเป็นตลาดกสิกรรมนะอุตสาหกรรมประจำแขวงหลวงน้ำทา ซึ่งว่าตลาดนี้ก็จะตั้งอยู่ จุดใจกลางตัวเมืองนี่นะ เฮาย่างเข้ามานี่เนาะ มันก็จะมีค่ายหลายๆอย่างเลยเนาะ ตัวนี้ก็ค่ายมะพร้าวนะนี่เนาะจะมีมะพร้าวสด นะมะพร้าวสดมีมะพร้าวห้าวแดเนาะ ตัวนี้จะอ้อยดำนะนี่เนาะ อ้อยดำเนาะแซ่บเลยนะอ้อยดำเนาะเป็นเล่มเลยนะ นี่นะ อ้อยดำนะค่ายเล่มเท่าไหร่เนี่ย 10,000นะโอ้นี่เนาะ เล่มบางยาวนะเนี่ย10,000กีบนะนี่นะ ก็จะมีมักคุกแดเนาะนี่นะ
เอาไว้ไข่ลงมันไข่เป็ด
ใช่นะจะมีพืชผักอยู่นี่นะ มีผักกาดผักอย่างหลายๆอย่างนะนี่ นะ ก็จะขายตอนเช้าๆเลยเนาะ คิดว่าน่าจะประมาณ 4-5 โมงนะก็จะเอา พืชผักมาวางเนาะ แต่ว่าคนมารอนี่ก็ประมาณ น่าจะเริ่มประมาณ6 โมงเนาะประมาณนี้ นี่นะจะมีหอมป้อมนะนี่นะงามๆเลยนะตรงนี้นะ หอมป้อมนะจะมีไล่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
ตลาดนี่ดู กะหล่ำปีเอากะหล่ำปี
นะก็จะมีส้มผักนะตัวนี้นะ ส้มผักกาดนะ <laughs> ขายท่งได้ ท่ง 5,000เนาะส้มผักกาด นะตัวนี้ไส้อั่วนะนี่เนาะ ไส้อั่วหมูเนาะ นี่ก็จะมีส้มเลยเนาะน่าจะเป็นส้มหมูนะตัวนี้นะ นะมีนอเลยเนาะนี่นะ นอก็จะมีไล่เนาะอยู่ทุกๆตลาดเลยเนาะนอเนาะ ແລ້ວກໍຢູ່ນີ້ຈະມີຫອຍເນາະ ຕົວນີ້ຫອຍນີ້ເນາະ ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນຫອຍຫຍັງນີ້
หอยหวาน
ຫອຍຫວານມາເນາະ ຈະມີຕົວໃຫຍ່ແລ້ວກໍຕົວນ້ອຍເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ອັນຕົວນີ້ເດ້
คือกัน
ຄືກັນເນາະ ໂອ້ ຈະມີຕົວ ນ້ອຍຕົວ ໃຫຍ່ເນາະ <laughs> ແມ່ນພໍແມ່ນຂາຍເປັນໂລป่ะ
มันพ่อมันแม่มัน แม่น
ໂລເທົ່າໃດເດ້ເພິ່ນຂາຍ
อันนี้โล50อันนี้40
ໂອ້ ໂລ50 ຕົວໃຫຍ່ເນາະ ຕົວນ້ອຍໂລ40ນະ ນີ້ນະ ກໍຈະມີຜັກກາດທັງນີ້ເນາະ ຫຼາຍເນາະ ຜັກກາດ ອັນນີ້ໝາກໜ່ອຍເນາະ ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນໝາກໜ່ອຍເນາະ
กระดอม
ໝາກກະດອມອ່ະ ໂອ້ ຕົວນີ້ໝາກກະດອມ <laughs> ແມ່ນໝາກໜ່ອຍເນາະ ມີຫຼາຍເລີຍເນາະ ກໍຈະເປັນພືດຜັກເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນປູກເອົາແດ່ເນາະ ແຕ່ມາແຕ່ທຳມະຊາດແດ່ເນາະ ຈະມີໝາກກະດອມ ມີໝາກບວບເນາະ ນີ້ເນາະ ໃນຫຼາຍເລີຍເນາະ
แม่มึงหัวพักเลือกของอุ่นหน่อยคุณแม่ แล้วสุดท้ายนี่โอ
ນີ້ ມີໝາກອຶເນາະ ມີໝາກອຶ ໝາກນ້ຳເຕົ້າ ແລ້ວກໍຈະມີຍອດຫວາຍເນາະ ຍອດຫວາຍກໍມີເນາະ ນີ້ ລາຍໆເລີຍເນາະ ພືດຜັກ
อ่ะแม่เอา
ນະ ອັນນີ້ຈະຍອດໝາກບວບ <laughs> ສະບາຍດີ ຍອດໝາກບວບເນາະ
15,000 จะนำเอา ต้องน้องเขามาต้มยา
ໂອ້ ຢູ່ນີ້ຈະມີເຫັດເນາະນີ້ເນາະ
ใช้เห็ดคน
ເນາະ ອັນນີ້ເຫັດເນາະ ອັນນີ້ມັນເຫັດຫຍັງ
เห็ดคน
ເຫັດຂົນເນາະນີ້ ໂອ້ ນີ້ເນາະ
คนปวก
ຊອກກິນຍາກເນາະ ເຫັດຂົນເນາະ ເອົາໄປແກງເນາະ ແຊບເນາະນີ້ເນາະ ຂາຍເປັນກ່ອງບໍ່
ขายเป็นของ
ກ່ອງເທົ່າໃດນະ
10,000
ກ່ອງໜຶ່ງ10,000ເນາະນີ້ ເຫັດຂົນເນາະ ມັນຈະມີຫຼາຍໆເຫັດເນາະ ເຫັດທຳມະຊາດເນາະ ຈະມີເຫັດປວກເນາະ ຈະມີເຫັດປວກ ເຫັດຂົນເນາະ ອັນນີ້ນະ ມີພືດຜັກຫຼາຍໆເລີຍເນາະ
ชื่อเจ้าทั้งเอาเยอะชื่อเจ้าเราว่าเอา ตกลงให้เลยมันไปเก็บเอาว่าของโต๊ะของเฮีย เอาไหมมึงขายของล่าเหรอหียามึงน่ะ หียามึงน่ะเอามาเนอะ
อยู่นี่ปูนะนี่เนาะ มันมีปูนะ ปูแดงนะ มีปู มีกบนะ อยู่นี่นะ
ไปซะ กูขายรถเส้น
ก็จะมีเอียนแน่นะนี่เนาะ เอียน
ตัวนี้ยขายเส้นเป็ด
นะ มีหลายเนาะ เอียนเนาะ ยามนี้นะ อยู่นี่มักคอนะนี่นะ
อยากมาวิ่งเงินหน่อยว่าหาเทียมเนาะ
มีมักคอ
เตี้ยใส่ตื้อหมางู
โอ้ตัวนี้ไข่น่าจะเป็นไข่ไก่ลาดเนาะตัวนี้เนาะไข่ไก่ลาดตัวแม่เนาะนี่เนาะยามนี้จะมีตัวแม่เนาะอ๋ออันนี้มันค่ายเป็นโลวะ
ขายเป็นขีด
เป็นขีดวะโอ้
เอาปัว
ขีดเท่าได้มันค่าย
ส่งขีดหาปั้น
ขีด25บ่โอ้ขีด25แปลว่าโลหนึ่ง250,000เนาะตัวนี้เนาะโลหนึ่ง250,000ขีดหนึ่ง25,000เนาะนี่เนาะจะมีแม่เนาะแต่ยามนี้จะเริ่มมีตัวแม่เนาะไล่เนาะอันนี้ป่านะนี่เนาะป่าธรรมชาติเลยนะเนี่ยตัวนี้คล้ายๆกับป่าคิงป่ะ
เก็บ
โอ้ปลาแกมป่ะโอ้ปลาแกมเนาะนี่เนาะจะมีมะคอมีหยังเนาะโอ้นี่ป่านะนี่เนาะโอ้ตัวนี้มันป่าลาดเนาะนี่เนาะนี่เนาะซอกยางเนาะป่านี่เนาะป่าลาดเนาะป่าธรรมชาติเนาะค่ายมีติวหนึ่งสี่โตเนาะติวหนึ่งเท่าได้เนี่ย
เดี๋ยวมัน40
ติวหนึ่ง40เนาะอันนี้เนาะบ่ฮอดโลแล้วเนาะบ่ฮอดนะบ่ฮอดเนาะ
3 ติวแม่นโล
สามติวโลหนึ่งติวหนึ่ง40เนาะก็จะมีห้อยเนาะตัวนี้ห้อยน่าจะเป็นตัวที่ว่าผ่าเบื้องเมื่อกี้เนาะตัวนี้เพิ่นมาแกะนะเลยครับใจแล้วนี่เนาะมีห้อยมีไล่นะห้อยอันนี้มันกบนะนี่ตัวนี้น่าจะเป็นกบหนานะมันก็จะมีกบหนาเลยกบเลี้ยงเลยเนาะ
เอาสนาแขนนี้มีลายนะเดี๋ยว
นะก็จะมีพืชผัก
กำลังโดนเลย
ละลายเลยจะมีหอมลาบเนาะผักบงถึงว่าตอนเช้านี้เนาะฝนตกเนาะตอนเช้านี้แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ตกแล้วเนาะมีแดดออกมาแล้วจะมีผักสดๆเลยเนาะที่ว่าเพิ่นเอามาแต่สวนเนาะนี่เนาะหลายๆเลยนะ ເນາະ ເຮົາຍ່າງເຂົ້າມາທາງໃນນີ້ເນາະ ກໍຈະເປັນຈຸດທີ່ເພິ່ນຂາຍເປັນເຄື່ອງແຫ້ງເນາະ ຈະເປັນປະເພດເຄື່ອງປຸງເນາະ ເຄື່ອງປຸງລົດຢ່າງຕ່າງໆເລີຍເນາະ ເນາະ ກໍຖືວ່າໃຫຍ່ເນາະ ຕະຫຼາດນີ້ເນາະ ໜ້າຈະໃຫຍ່ສຸດເນາະ ຕະຫຼາດສົດແລ້ວກໍຕະຫຼາດຂາຍອາຫານການກິນຢູ່ປະຈຳເມືອງหลวงน้ำทาນີ້ ເພິ່ນກໍຈະມີຂາຍຂອງແຫ້ງເນາະ ມີເຂົ້າໜົມແຄບໝູຫຍັງເນາະຢູ່ນີ້ເນາະ ເນາະ ເຮົາຍ່າງອອກມາທາງຫຼັງຕະຫຼາດພີ້ເນາະ ມັນກໍຈະມີຂາຍຫຼາຍໆຢ່າງເລີຍຢູ່ນີ້ ນີ້ເນາະ ຈະເປັນພືດຜັກຈາກທຳມະຊາດເນາະ ໝາກປີເນາະ ໝາກປີປ່າເນາະ ຢ່າງນີ້ເນາະ ຈະຕ່າງກັນເນາະ ໝາກປີປ່າກັບໝາກປີບ້ານເນາະ ເຮົາຈະມີຍອດຫວາຍເນາະ ວ້າວ ໂທ້ ນີ້ເນາະ ຕາແຊບເລີຍເນາະ ຍອດຫວາຍນີ້ <laughs> ນີ້ເນາະ ສົດໆໃໝ່ໆເລີຍ ເພິ່ນຂາຍມັດເທົ່າໃດນີ້ ມັດໜຶ່ງເທົ່າໃດ 15,000 ເນາະ ໄອ້ເນາະ ມັດໜຶ່ງ 15,000 ເນາະ ນີ້ເນາະ ຍອດຫວາຍໃໝ່ໆເລີຍເນາະ ຊຶ່ງວ່າຢູ່ທີ່ເມືອງหลวงน้ำทาນີ້ກໍຈະເປັນອີກເມືອງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ວ່າມີຍອດຫວາຍຫຼາຍເນາະ ດຽວ ອັນນີ້ເນາະ ຈະມີສັກຄານເລີຍເນາະ ນີ້ເນາະ ສັກຄານເອົາໄປໃສ່ອອລາມເນາະ ສັກຄານຍອດຫວາຍເນາະ ໃສ່ອອລາມ ແຊບເລີຍເນາະ ນີ້ເນາະ ຄືວ່າໃໝ່ໆເລີຍເນາະ ຍອດຫວາຍນີ້
ນີ້ຍອດຫວາຍນີ້ແຊບ
ອັນນີ້ເນາະ ລາຍໆເລີຍເນາະ ງາມໆເນາະນີ້ເນາະ ນີ້ເນາະ ມັດໜຶ່ງນີ້ໜ້າຈະໄດ້ຕຳແຈ່ວໜຶ່ງໃຫຍ່ໆເລີຍເນາະ ນີ້ເນາະ
ເຍอะเยอะ
<laughs> ອັນນີ້ເນາະ ຕົວນີ້ຈະເປັນຍອດ
อันนั้นไว้คม
ຫວາຍຄົມເນາະ ນີ້ເນາະ ໂອ້ ອັນນີ້ຕົວນີ້ຈະຄົມເນາະ ໂອ້ ອັນນີ້ມັນຕໍ່ເນາະນີ້ເນາະ ວ້າໂທ້ ເອ້ເນາະ ສົດໆເລີຍນະ ນີ້ເນາະ ຍັງບໍ່ຕາຍເທື່ອເນາະ ດຸກດິກດຸກດິກຢູ່ເນາະ <laughs> ຕໍ່ເນາະ ບາງຫຼາຍເນາະ อย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารป่าเนาะที่ว่าซอกยากเลยเนาะ ต่อเนี่ย อ๋อเพิ่นขายเป็นกิโลอะ กิโลถ้าได้อยู่บ้านเฮาอยู่เมืองเฮา
170,000
เอากิโลหนึ่ง170,000นะ
270,000
โอ้กิโลหนึ่ง270,000 อันนี้นะต่อตัวบางย้ายเนาะกิโลหนึ่ง270,000ก็จะมียอดว่ายเนาะเพิ่นขายมัดหนึ่งอยู่ประมาณ 15,000 กีบนะ เนาะนอกจากพืชผักแล้วเนาะมันก็จะมีค่ายสัตว์ปีกเนาะในนี้จะมีไก่เนาะ จะชาค่ายไก่อยู่นี่ เนาะ เราจะมีเป็ดมีไก่เนาะอยู่นี่ไล่เลยนะ ไก่นี้น่าจะเป็นไก่ลาดเนาะนี่เนาะ นี่นะค่ายไก่ลาด นี่เนาะหลายๆเลยเนาะไก่ลาดเลยนี่ นะ
ก็มึนหลายต้องให้ไปเองต้องจาหลาย
โอเคเนาะ จะมี พืชผักเนาะอาหารการกิน เนาะจากสวนจากธรรมชาติเนาะไล่เลยแล้วเดี๋ยวจะ พาไปเลาะเบิงอาหารการกินประจำเมืองนี่ เนาะอยู่ที่ตลาดกสิกรรมนี่เนาะว่าจะมีอย่างแดเนาะ เนาะนี่เนาะเพิ่นจะผัน ตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังนี่
แนม
แหนมบ่โอ้ อันนี้เนาะตัวนี้จะเป็นแหนมเนาะ แหนมเมืองหลวงน้ำทาเนาะนี่เนาะ นี่เนาะแต่แซ่บเลยเนาะมันจะมีจืนจืนขนมด้วยเนาะนี่เนาะ <laughs> นะมันจะจืนสดๆอยู่นี่นะ อันนี้เพิ่นเอิ้นขนมยังเนี่ย ฮะ
ขนมจืด
ขนมจืดบ่โอ้เพิ่นเอาหยังเฮ็ดนั่นเป็นข้าวเหนียวบ่ นี่ข้าวเหนียวเนาะขนมจืดเนาะหวานบ่ เป็นจังได โอ้เพิ่นใส่ไส้หยังกันมันบ่
ไส้มัน
ใส่มันเนาะโอ้ ขายอันหนึ่งเท่าไหร่
สี่ก้อน5,000
สี่ก้อน5,000บ่โอ้เอาให้เอา5,000อันนี้เนาะเพิ่นจะมีแหนมด้วยเนาะอันนี้แหนม แบบ Luang Namtha เนาะตัวนี้เนาะ เพิ่นก็จะมีเครื่องปรุงเนาะมีน่าจะเป็นเส้นข้าวปุ้นเนาะใส่เนาะมีหลายๆอย่างป่นเนาะ จะมีจืนขนมเนาะนี่เนาะขนมจืนจืนขนมขนมจืนเนาะนี่เนาะ อืมนี่นะ แต่แซ่บเลย ข้าวต้มเนาะ อันนี้ข้าวต้มยังไง
ข้าวต้มใส่ซีนหมูใส่มะเขือเหลือง
ข้าว ข้าวต้มใส่ซีนหมูใส่มักถั่วเหลืองเนาะโอ้ มัดหนึ่งเท่าได้ มัดหนึ่ง10,000บ่โอ้แซ่บบ่ <laughs> เอามัดหนึ่ง อันนี้นะเป็นข้าวต้มเพิ่นใส่มักถั่วเหลืองใส่ซีนหมูเนาะนี่ข้าวต้มมัดเนาะเพิ่นเรียกว่าข้าวต้มมัดบ่ ข้าวต้มยังมีชื่อบ่
เอาเนื้อ
<laughs> เอาหนึ่งค่ะ อยู่นี่เพิ่นจะมีอาหารเนาะตอนนี้เนาะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นต้มเค็มหมูเนาะตอนนี้
เออต้มเค็มหมูนอวัด
ต้มเค็มหมูเนาะ มีซุปหนอเนาะนี่เนาะ แซ่บเลยเนาะซุปหนอเนาะ
เดี๋ยวเรากาวไปนำ
อ๋อตัวนี้มันค่ายอันนี้ เป็น
เด้อขนมครกบ่มีสากเด้อ
ขนม ขนมครกเมืองหลวงน้ำทาเนาะนี่เนาะ
<laughs> ขนมครกไท Luang Namtha
อ่า
บ่แม่นแป้งแม่นข้าว
เนาะตัวนี้เป็นเอาข้าวนะ
เอาข้าวเห็ดข้าวเจ้า
เอาข้าวอย่างเห็ดข้าวเจ้าบ่
ข้าวเจ้าเห็ด
โอ้นี่เนาะขนมครกเมืองหลวงน้ำทาเนาะนี่เนาะ
เอิ้นว่าขนมครก
ตัวนี้จะเป็นขนมแบบโบราณเลยเนาะนี่เนาะ
เจ้า
อืมค่ายอันหนึ่งเท่าได้
พันกีบ
อันหนึ่งพันกีบเนาะโอ
1,000 กีบ
้ เอาไปซิมได้ซ่องเอาซ่องอัน
เจ้า
เอ้เนาะขนมครก Luang Namtha เนาะยังไม่เคยกินเนาะ
ขนมครก Luang Namtha
เออเคยกินแต่อยู่หลวงพระบางเนาะ
บาง
เออ แล้วตัวนี้เนาะมันจะเอา
เอาถ่านไฟใส่
แป้งข้าวเจ้าเนาะตัวนี้เนาะ
เป็นข้าวเจ้า
อื ม
บ่ใส่ไฟฟ้า
อันนี้เนาะมันจะใส่เตาเนาะ
ใส่ไฟ จะใส่ไฟธรรมชาติ
ใส่ทานเนาะ
ใส่ถ่าน
แซ่บๆหอมๆเลย
เอาข้าวสามก่อน
นะ อยากกินอยากชิมต้องมาที่ตลาดกสิกรรม
เจ้า
เมือง Luang Namtha นี่เนาะ <laughs> นี่นะแม่ค้าก็ เว้าม่วนเนาะ เว้าม่วนส่วนหัว
<laughs> มาเด้อขนมครกบ่มีซากเด้อ
<laughs> อันนี้เป็นข้าวต้มนั่นเลยนะ
เจ้า
อันนี้ข้าวต้มยังไง
ต้มกะทิ
ข้าวต้มกะทิอ๋อนี่นะจะเป็นข้าวต้มกะทิ เรามีขนมหวานเนาะนี่นะแซ่บๆเลยนะนี่นะ จะมีข้าวต้มถั่วดำเนาะถั่วดำมีมะกล้วยเนาะ นะอันนี้จะมี
ขนมสัน
ห้องว่านเนาะ เป็นงุ่นบ่นี้เนาะ
ขนมสัน ขนมสันนี่
ขนมอย่างไร
ขนมสัน
ขนมสัน
เจ้า
อ๋อมัน ขนมสันเนาะจะออกหวานๆเนาะ นี่เนาะมีหลายๆเลยเนาะ แต่ตัวนี้ค่ายอย่างไรเนี่ย
ตัวนี้อันละพันอันละพันกีบ
อันละพันมาโอ้ เอาให้สองอัน2,000เอาไปซีบเบิ่งเนาะอันนี้เนาะขนมเพิ่นว่าขนมสั้นบ่
เจ้าขนมสัน
โอ้จะเป็นสั้นเป็นสั้นเนาะ นี่นะแต่แซ่บแล้วเนาะขนมนะประจำเมือง หลวงน้ำทานี่เรามีหลากหลายเนาะ ข้าวต้มใบแคมเนาะตัวนี้น่าจะแม่นเนาะ
แม่แหละ
ข้าวต้มใบแคมนะ แล้วก็มีค่ายข้าวปุ้นแดเนาะอยู่นี่เนาะ <laughs> นี่นะ ก็มีข้าวต้มขนมเนาะหลายเนาะนี่เนาะ มีหลายๆสนิทหลายๆแนวเลยเนาะนี่ นะ อันนี้ข้าวต้มมักกล้วยข้าวต้ม ถั่วดำเนาะ จะมีมันต้น ตัวนี้จะเป็นขนมสั้นนะ โอ้อันตัวนี้มันย่างเนี่ย
อันนี้ข้าวซอย
อ๋อข้าวซอยบ่นี่นะโอ้นี่เนาะเส้นข้าวซอยเนาะนี่เนาะ ไอ้เนาะสดๆเลยเนาะ แล้วตัวนี้จะเป็น น้ำข้าวซอยเนาะแต่แซ่บเลย นี่นะเส้นข้าวซอย ตัวนี้จะเป็นอาหารการกินเนาะ จะมีซุปผักเนาะนี่นะ ซุปผักตัวนั้นแจ่วเนาะ แจ่วมะเขือดิบ นะมีแจ่วมะเขือดิบซุปผัก ละลายเลยเนาะนี่เนาะหน่อส้มเนาะ หน่อส้มคั่วหน่อ ตัวนี้ตำยอดหว้ายเนาะแจ่วหว้ายเนาะที่ผ่าไปเบิ่งเมื่อกี้นี่เนาะ ตัวหว้ายสดๆเนาะนี่เนาะตาแซ่บเลย นี่เนาะ มีตัวตำได้บ่มีตัวตำเนี่ยเนาะจะมีปิ้งป่านี่เนาะ ตัวนี้ปิ้งป่า
เออก็แม่ก็ลืมอันนี้อยู่นี่เอาวางนี่ขาย
ตัวนี้เป็นลาบแล้วนี่เนาะ
รับควาย
ลาบลาบงัว
รับควายรับควาย
ลาบควายเนาะ อยู่ที่เมืองหลวงน้ำทานี่เนาะลาบควายเนาะ ก็จะมีดิบและสุกด้วยนะตัวนี้จะเป็นดิบ
อันนี้มันรับ
นะลาบดิบนะ ตัวนี้มันย่างเนี่ย
อันนี้น่ะ อันนี้มันตุ้งหมู
โอ้หมูเนาะเพิ่นเรียกว่าหมู
หมูนาวหมูนาว
นาวว่ะ หมูนาวเนาะอันนี้ก็มีอาหารการกินนะหลายเลยเนาะ
เอาเดี๋ยว
นะอยู่นี่จะมีจืนป่า นะตัวนี้น่าจะเป็นหูหมูเนาะนี่เนาะมีหูหมูมี น่าจะเป็นซีนไก่ป่ะเนี่ยซีนไก่ซีนเป็ด นะ ตัวนี้น่าจะเป็นซีนไก่เนาะ นะอ่อนสอนแล้วเนาะอาหารเนาะเพิ่นจะใส่เป็นจานเนาะ ใส่จานเป็นระเบียบงามๆเลยนี่เนาะ เพิ่นขายจานหนึงเท่าไหร่เนี่ย
10,000
จานหนึ่ง10,000เนาะเนี่ยอาหารเนาะ จานหนึ่ง10,000กีบเนาะนี่เนาะ จะมีซามะเขือเนาะนี่เนาะแซ่บเลยซามะเขือ อ่า นี่เนาะมีซุปผักซุปย่างเนาะซุปผัก ซุปมากเล่นไม้เนาะนี่เนาะ <laughs> สบายดี นะอาหารกันกินหลายๆเนาะ นี่เนาะ มีแจ่วยอดหวายเนาะนี่เนาะ นะหมูนาวตัวนี้มันลาบ อันนี้ลาบป่าปะอ๋อนี่ลาบป่า
ปลา
อ๋อนี่มีลาบป่าหมูนาว
หมูนาว ลูกชิ้นควาย
หมกซีดควายเนาะนี่เนาะ เรามีแต่แนวแซ่บๆมาแล้วเนาะ เราก็จะใส่จานเป็นระเบียบเนาะจะมีเป็นเอามักเผ็ดดิบเนาะ หย่องใส่เนาะตอนนี้จะเป็นลาบเนาะ ซื้อแล้วเอาไปกับตามเนาะฮักมักเผ็ดเนาะก็จะมีแกงเลยเนาะนี่ นะมีแกงมีลาบ นะ ไล่เลยอาหารการกินบ่ฮู้ว่าที่กินย่างเนาะตอนนี้ <laughs> มีแต่ซื้อขนมมานี่หลายๆอย่างเนาะแต่ว่าอาหารนี่ เราเลาะเบิ่งกันนะว่าสิกินอย่างแท้เนาะ นี่เนาะมีหลายๆเนาะ
เป็นอย่าง
เนาะออดสอนที่ว่าเพิ่นจัดเป็นจานเนาะใส่จานน้อยๆงามๆเลย นะ แจ่วยอดหวายมี หมูนาวนี่มี นี่เนาะ มีลาบเนาะ มีลาบอันนี้มันปิ้งยังไง
เครียด
โอ้ ปิ้ง โตยังก็ลืมนะ
เครียด
เขียดอ๋อปิ้งเขียดบ่ อ๋อนี่ปิ้งเขียดเนาะ ปิ้งเขียดหมกป่า เนาะอยู่ทางในตลาดนี่เนาะเขาจะขายอาหารสุก เนาะหลายๆเลยเนาะอาหารสุกอยู่นี่เนาะ นะตอนนี้ก็จะมีปิ้งป่านะปิ้งป่า ปิ้งกบ นี่นะ หลายๆเลยเนาะอาหารเนาะสุดยอดเลยปะอยู่ที่ตลาดนี่เนาะจะมีอาหารการกินเนาะจะมีอาหารสดและอาหารสุกนะออนซอนเนี่ยหลากหลายเลยบรรยากาศเนาะตลาดเช้ากสิกรรมเนาะประจำเมืองหลวงน้ำทาแขวงหลวงน้ำทานะก็ถือว่ามีอาหารการกินเนาะหลากหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นอาหารสดแล้วก็อาหารกินแบบพื้นเมืองเนาะหลากหลายเลยเนาะถ้าหากทานได้เนาะได้ไปได้มาเนาะสามารถมาย่างเลาะเนาะมาซื้ออาหารการกินอยู่ที่ตลาดนี้ได้นะก็ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี.